งำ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 แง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 งำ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  เขามาปิดห้องแล้วครับ เฮ้ยใหญ่ใหญ่ขึ้นบน ทำไมก็ยังไม่ระเบิดสักที ทำไมรู้สึกมันเอียงเอียงวะ จะให้กูเอียงด้านหนึ่งอะเนี่ย อย่าสิเว้ย เออ ช่วยด้วย
กลับห้องแล้วลูก
ช่วยด้วยก็ไปตกก็ไปตกก็ไปตกไม่เลี้ยวไม่ได้ ไอ
นั่นกันละถ้ารู้ อย่า กลับห้องนั่นน่ะ เราอายไหมล่ะ เนี่ยอันเนี้ยที่จริงอ่ะมันแบ่งบ้านแบบ ทิ้งมันทิ้งกัน เราต้องขอเล่นให้ถึงดาวสีเหลืองก่อน พี่ถึงสีแดงพี่ต้องให้คนอื่นให้คนอื่น เราวางมา
A320 neo
เอา ต่อไปก็ตามหนูอยู่ดี
เครื่องยนต์มันระเบิดตรงนี้ กูถ่ายคลิปอยู่นะ
ฮะ
ถ่ายคลิปอยู่นะ
ถ่ายคลิปอะไร
นี่ไงถ่ายคลิปอยู่
ลงไปใต้ดินนี่แหละไปใต้โต๊ะ
ถ่ายคลิปอะไรก็ได้ตัวแล้ว
ไม่ลงอ่ะ
อย่าเลี้ยวสิโว้ย
เฮ้ยน้ำข้าหายไปไหนวะ
ไม่รู้แต่โดนนิ้วมือ ไงหมดดี ไม่เลี้ยวไม่ได้ อะไรอ่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไร
ผู้ชายห้ามเกี่ยว
เดี๋ยวไป
ผู้ชายเกี่ยวได้ ใช่ผู้ชายคนที่ดีก็คือมังกรก็เกี่ยวได้อ้าวกูซื้อเลย